สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีของเรา มีส่งโครงการส่งเสริมการอ่านแบบรูปแบบออนไลน์ค่ะ ก็จะมีเกี่ยวกับข้าวแตนน้ำอ้อย น้ำสลัดข้าวหอมนิลค่ะ ขนมอินทนิน ตัดโคมรังผึ้งค่ะ
อันนี้เป็นเป็น อะไรเนี่ยครับแนะนำให้เพื่อนๆหน่อยน้องบาง
เป็น รูปส่งเสริมการ ส่งเสริมการอ่านรูปแบบ
อ๋อเป็นเป็นอะไรเป็นที่คั่นหนังสือหรือว่าอะไรอ๋อ
เป็นที่คั่นหนังสือค่ะ แต่สามารถ เรียนรู้แบบออนไลน์ได้ค่ะ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ผ่าน YouTube
เยี่ยมเลย
ค่ะ
อ่าต่อไปอันนี้ล่ะนี่อะไร
อันนี้เป็นเรซินจานรองแก้วค่ะ เป็นแบบรูปแบบแบบนี้เลย สามารถเป็นของที่ระลึกหรือของฝากได้ค่ะ ทางด้านนี้จะเป็น หมี่กรอบโบราณค่ะ เรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์เหมือนกัน
แนะนำผลิตภัณฑ์หน่อยนอกจากส่งเสริมงานแล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เรา
ค่ะต่อไปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของตำบลค่ะ ชิ้นแรกนะคะ เป็นน้ำพริกตาแดงค่ะ ของตำบลลอค่ะ นี่เป็นรูปแบบกระปุกค่ะ แล้วก็มีแบบถุงด้วย เป็นน้ำพริกลาบนะคะ ต่อไปเป็นข้าวแตนค่ะ
แต่ของตำบลอะไรเอ่ยจำได้ไหมห้วยยางขามห้วยยางขาม
ห้วยยางขามค่ะ ข้าวแตนของตำบลห้วยยางขามค่ะ มาในรูปแบบแพ็กเกจที่สามารถส่งออกได้เลยค่ะ นี่ข้างหลังก็เป็น
ถุงละยี่สิบห้าถุงละอะไร
ถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นประวัติของ กวานพะเยาของเราค่ะ
โอเคต่อไป
ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นกล้วยตากค่ะ ของตำบลหงหินค่ะ เป็นสินค้าโอท็อปของเมืองจุนค่ะ ในราคา ยี่สิบห้า บาทเช่นเดียวกันค่ะ แพ็กเกจ นี่ค่ะ
ฝั่งขวา
ฝั่งขวานะคะก็จะมีตะกร้าหวายค่ะ กระเป๋าแล้วก็ พวงกุญแจ แล้วก็หมวก แล้วก็สินค้า eco print ต่างๆค่ะ โดยกระเป๋าเนี่ยค่ะ กระเป๋าของที่ไหน
นี่กระเป๋าเชือกล่มกระเป๋าเชือกล่ม
กระเป๋าเชือกล่มค่ะ ก็จะมีการออกแบบของกลุ่มแม่บ้านค่ะ มีรูปแบบต่างๆเลย ค่ะ ต่อไปเป็นสินค้า eco print ค่ะ ก็จะมีหมวกค่ะ เป็นการพิมพ์พิมพ์ลายจากใบไม้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็จะมีหมวก มีพวงกุญแจค่ะ มีกระเป๋า แล้วก็เสื้อผ้าในรูปแบบต่างๆค่ะ
นี่นี่พาพามานี่ครูตำบลให้ครูตำบลนี่คุยหน่อยอะ ครูชัดช่วยน้องหน่อย แนะนำผลิตภัณฑ์หน่อย
สวัสดีครับ จริงๆแล้ว eco print เนาะเป็นเป็นลักษณะการพิมพ์ใบไม้ทำใบไม้จากธรรมชาติ
เอาไม้ให้ชัดเออไม้ชัดเลยยืนกันเออจะได้ยินเสียงชัดหน่อย
ครับไอผลิตภัณฑ์ที่เป็น eco print นะฮะเราพัฒนารูปแบบรูปแบบจากพิมพ์ลายปกติพิมพ์ลายทำผ้าคลุมไหล่ผ้าผ้าพื้นธรรมดานะฮะแต่ปกติเดี๋ยวนี้เราพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายชนิดนะครับ ก็จะมีเริ่มตั้งแต่เสื้อผ้านะทำกระเป๋า และกระเป๋าตังนะครับเป๋าตังแบบยาวแบบสั้นนะครับพัฒนาเป็นรูปพวกพวงพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจนะผลิตภัณฑ์พวกนี้พัฒนามาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว สี่ถึงห้า ปีแล้วครับเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทางอีโคปินของกลุ่มพระธาตุขิงแกงรักขิงแกงนะเราตั้งกลุ่มรักขิงแกงจะมีโลโก้เป็นยักษ์ยักษ์สายักษ์สาคำว่ายักษ์สานี้เป็น รูปยักษ์ที่ ดูแลพระธาตุขิงแกงอยู่นะพระธาตุขิงแกงก็เป็น ของ พระธาตุที่คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอจุนอำเภอจุนนะฮะเดี๋ยวจะมีหลากหลายนะครับถ้าสนใจก็เข้ามาแวะชมได้นะครับที่บูธ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยานะครับวันนี้เป็นทีมงานของศูนย์ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจุนนะฮะ เดี๋ยวพบกับน้องน้องฟางต่อนะครับเชิญครับ
ค่ะทางบูธของเรานะคะก็จะมีส่งเสริมการอ่านค่ะ สามารถเข้ามา นั่งอ่านหนังสือแล้วก็รับชมสิ่งที่น่าสนใจได้เลยค่ะ